สื่อจีนฟันธง ทีมชาติไทยและ UAE ใครจะเข้ารอบบอลโลก หลัง AFC ได้ประกาศให้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าภาพสนามกลางคัดบอลโลกกลุ่ม G และพวกเขาเพิ่งจะยิงประตูโชว์ทีมร่วมสายกลุ่ม G ด้วยการถล่มอินโดนีเซียไปถึง 6-0 ล่าสุดสื่อยักษ์ใหญ่ของจีนอย่าง New QQ รายงานสถานการณ์เช่นนี้ว่าทีมชาติไทยจะเข้ารอบ ถึงแม้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จะได้เป็นเจ้าภาพ หรือแม้แต่ชื่อเสียงชื่อชั้นที่เหนือกว่าทีมชาติไทยก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วทีมชาติไทยจะเป็นทีมในกลุ่มที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป โดยที่ไม่ใช่ UAE ซึ่งหลายคนมองว่าการเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ของ UAE จะได้เปรียบทีมอื่นๆในกลุ่ม มันจะทำให้พวกเขาสามารถที่จะเข้าสู่รอบต่อไปได้โดยง่าย แต่คงใช้ไม่ได้กับทีมชาติไทยในยุคนี้ ด้วยศักยภาพของทีมชาติไทยในปัจจุบันที่นำทัพโดยกุนซือชาวญี่ปุ่น ที่ยกให้เป็นระดับปรมาจารย์ของวงการฟุตบอลญี่ปุ่น กับการที่ออกไปเยือนสนามใน UAE ไม่น่าจะส่งผลต่อพวกเขามากนัก โดยไทยเป็นรองเพียงอย่างเดียวในตอนนี้คือแต้มเท่านั้น นิชิโนะมีกลยุทธ์วิธีที่จะรับมือไว้แล้วกุนซือคนนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องการรอบคอบ วางแผน กลยุทธ์ มีการเตรียมทีมที่เป็นแบบเป็นแผนชัดเจน อีกทั้งทีมชาติไทยในยุคปัจจุบันมีตัวเลือกผู้เล่นในแต่ละตำแหน่งมากมาย ผู้เล่นแต่ละคนแต่ละตำแหน่งล้วนแล้วแต่มีศักยภาพที่ไม่ต่างกัน สามารถทดแทนกันได้ เชื่อว่านิชิโนะจะพาทีมชาติไทยที่อยู่ในสถานการณ์ที่บังคับให้ต้องสู้เพื่อเข้ารอบนั้น เขาจะใช้ศาสตร์ด้านฟุตบอลญี่ปุ่นที่ถูกยกให้เป็นเบอร์หนึ่งเอเชีย บวกกับสมรรถภาพของนักเตะ ศักยภาพของผู้เล่น จะพาทีมชาติไทยสู้จนกระทั่งเข้าสู่รอบต่อไปได้ และนั่นไม่ใช่เรื่องง่ายจากทีมจากตะวันออกกลาง มิโอะ โอกาโมโตะ กุนซือฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย พร้อมผู้ช่วย เข้าพบนายกสมาคมลูกหนังไทย ก่อนเริ่มงานคุมเก็บตัวทัพชบาแก้วทันที 2 เมษายน ณ ห้องประชุมช้างศึก สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย มิโยะ โอกาโมโตะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่และรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี พร้อมด้วยนัตสึโกะ โทโรโดกิ ผู้ฝึกสอนผู้รักษาประตู เดินทางเข้าพบพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เพื่อหารือถึงแนวทางในการทำทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย หลังครบกำหนดกักตัว 14 วันตามมาตรการของรัฐบาล ซึ่งการเข้าพบในครั้งนี้ได้หารือถึงแนวทางการทำทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย และรูปแบบการทำทีมร่วมกันกับอากิระนิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทย และกาเลสโลมาโกซาผอ.การเทคนิคเป็นต้น มิโยโอกาโมโตะกล่าวว่ารู้สึกดีใจและประทับใจมากที่ได้เข้ามาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่และรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี เพราะนี่คือการคุมทีมชาติหญิงต่างแดนครั้งแรกและจะทำให้ดีที่สุด หลังจากที่ทราบว่าจะต้องเข้ามาคุมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก็ได้มีการศึกษาดูเกมการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมชาติไทยชุดหญิง รวมถึงได้ศึกษาดูเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยวีแมนลีกมาพอสมควรพอเห็นรายชื่อนักกีฬาที่จะต้องเข้ามาเก็บตัวในครั้งนี้ก็มีความรู้สึกว่าแต่ละคนมีรูปแบบการเล่นที่ต่างกัน ดังนั้นก็จะนำมาปรับเข้าหากันให้มากที่สุด สำหรับฟุตบอลในไทยวีแมนลีกมีหลายคนที่เห็นว่ามีความสามารถและสามารถพัฒนาต่อไปได้อีก ส่วนทีมชาติไทยก็มีหลายคนที่สามารถต่อยอดได้จนสามารถเทียบเท่ากับฟุตบอลหญิงของญี่ปุ่น การได้เห็นเยาวชนหลายๆคนได้เข้ามาเล่นร่วมในวีแมนลีกที่เพิ่งจบไปถือเป็นเรื่องดีมากเพราะเราจะได้เห็นพัฒนาการของเด็กๆรวมไปถึงมีระบบในการผลักดันเยาวชนเหล่านี้ให้พัฒนาตัวเอง เพื่อติดทีมชาติไทยในอนาคตจะส่งผลดีอย่างมาก แนวทางในการคุมทีมครั้งนี้อยากให้ทีมเราเล่นทั้งเกมรุกและเกมรับให้ดุดันมีการทำงานร่วมกันต่อเนื่องเป็นทีมเพื่อไปถึงเป้าหมายเดียวกันคือเพื่อประเทศไทยที่ผ่านมาก็ได้ศึกษาเกมที่ทีมชาติไทยชุดหญิงไปเล่นฟุตบอลโลกในครั้งที่ผ่านมาทั้ง3แมตช์ก็จะทำงานเต็มความสามารถเพื่อที่จะพาทีมผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกอีกครั้งได้ในอนาคต ฝากแฟนบอลชาวไทยสำหรับตัวเรายังมีการปรับและศึกษาวัฒนธรรมไทยอีกค่อนข้างเยอะรวมถึงการฝึกทำงานร่วมกันส่วนตัวอยากให้ทีมที่เขาทำมีแฟนบอลสนับสนุนและคอยให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมหลังสามารถคว้ารองดาวซัลโวไทยลีกฤดูกาลนี้มาครองได้สำหรับหัวหอกบราซิเลียนอย่างเดนิสมูริโลที่ผจญภัยกับหลายทีมในไทยมาโชกโชนทั้งโอสถสภาเชียงราย PTT ระยองล่าสุดอยู่กับนครราชสีมามาด้า FC ล่าสุดมีข่าวว่าราชันมังกรราชบุรีมิตรผลจะยืมตัวไปใช้งานระยะสั้นในศึก AFC Champions League แต่ก็ยังไม่มีรายงานชัดเจน สำหรับค่าเหนื่อยต่อเดือนของมูริโรถูกเอเย่นส่วนตัวอัพราคาจากเดิมที่รับอยู่กับสวัสดิ์แคทราวๆ 300,000 กว่าบาทขยับไปเป็นเดือนละ1 ล้านบาทแล้วโดยมีข่าวว่าล่าสุดทีมดังทีมหนึ่งที่จบฤดูกาลด้วยหัวแถวของไทยลีกได้ยื่นข้อเสนอเป็นตัวเลขเงินเดือนถึงเดือนละ1 ล้านบาทให้กับกองหน้าเจ้าของผลงาน 21 ประตูในไทยลีก 1 ฤดูกาล 2020 ที่เพิ่งจบไปแต่มูริโลยังไม่ตอบตกลงแต่อย่างใดคาดว่าเจ้าตัวน่าจะรอดูข้อเสนอว่าที่สุดแล้วทีมไหนจะให้ตัวเลขที่เขาต้องการนั่นเอง โค้ชวังธวัชชัยดำรงอองตระกูลที่เพิ่งแยกทางกับ PTT ประจวบหลังจบฤดูกาล 2020 ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าช่วงนี้คงต้องขอกลับไปที่บ้านที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่เพื่อพักผ่อนสักระยะหลังจากทำงานหนักมาเป็นระยะเวลายาวนานในฤดูกาลนี้ ส่วนเรื่องของการกลับมาทำงานยังพร้อมเสมอและยินดีที่จะเปิดรับทุกข้อเสนอในการกลับไปคุมทีมอีกครั้งในฤดูกาลหน้าเพราะผมเองก็เป็นโค้ชอาชีพดังนั้นหากมีข้อเสนอที่2ฝ่ายสามารถพูดคุยตกลงกันได้ก็พร้อมเสมอ สำหรับโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลเข้ามาคุมทัพ PT ประจวบ FC เมื่อปี 2560 ในยุคที่เล่นไทยลีก 2 สามารถพาทีมจบอันดับ 3 เลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก 1 สำเร็จ จากนั้นมีผลงานในลีกสูงสุดด้วยการจบไทยลีกอันดับ 6 ต่อมาในปี 2562 จบด้วยอันดับ 9 และพาทีมคว้าแชมป์ลีกคัพเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์สโมสรได้อีกด้วย ขณะที่ปีล่าสุดจบด้วยอันดับ 10 ของตาราง ลูคัส โฮชาเซนเตอร์ฮาล์ฟแห่งกิเลนผยอง SCG เมืองทองชี้ว่าการเผชิญหน้ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึก FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายในวันเสาร์ที่ 3 เมษายนนั้นเป็นงานยาก แต่ก็อยากจะบุกไปชนะทีมปราสาทสายฟ้าให้ได้ถึงถิ่น ซึ่งการมีสมาธิกับเกมการแข่งขันและผิดพลาดให้ได้น้อยที่สุดคือสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำสำหรับกิเลนผยองผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายด้วยการผ่าด่าน BG ปทุมยูไนเต็ดพัฒนานิคมซิตี้และสมุทรปราการซิตี้ก่อนจะจับสลากบุกรังปราสาทสายฟ้าในรอบ 8 ทีมสุดท้าย กองหลังวัย 25 ปีกล่าวว่าการกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งทำให้ผมมีความสุขมาก ตอนที่เป็นเพียงผู้ชมอยู่บนอัฒจันทร์นั้นมันช่างทรมานจริงๆผมจึงพยายามฟื้นฟูร่างกายเพื่อกลับมาซ้อมให้ได้พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ลงเล่นให้เมืองทอง แน่นอนการออกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นงานที่ยากมากพวกเขาคือรองแชมป์ไทยลีกอีกทั้งยังมีผู้เล่นที่ดีมากมายรวมไปถึงอเล็กซานเดอร์กาม่าก็เคยร่วมงานกับผมและเพื่อนๆในทีมเมืองทองแต่เราจะไปที่นั่นเพื่อชัยชนะ ยอมรับว่าอยากได้แชมป์ร่วมกับเมืองทองแต่ตอนนี้ต้องมีสมาธิกับเกมนี้ให้ได้ 90 นาทีและผิดพลาดให้น้อยที่สุด หากทำได้ผมมั่นใจว่าผลการแข่งขันที่ต้องการจะตามมาเอง ทัพกิเลนผยองจะออกเดินทางไปเยือนบุรีรัมย์ที่ช้างอารีนาในวันเสาร์ที่ 3 เมษายน เวลา 18 นาฬิกาถ่ายทอดสดทาง AIS Play มีกระแสข่าวในโลกโซเชียลช่วงค่ำวันที่ 1 เมษายนว่ามีการระบุว่าชาวสุพรรณบุรี 9 คนติดเชื้อโควิด -19 และมีกระแสว่าหนึ่งในนั้น ได้เดินทางไปให้กำลังใจทีมบ้านเกิดในเกมชี้ชะตาหนีตกชั้นระหว่างสุพรรณบุรี FC ชนะสุโขทัย FC 1-0 ร่วมกับแฟนบอลในสนามกว่า 7,500 คนด้วย แต่ทว่าช่วงเที่ยงของวันที่ 2 เมษายน แฟนบอลที่ไปชมเกมนัดดังกล่าวก็โล่งใจ เมื่อนพฤทธิ์ สิริโกศล รองผู้ว่าจังหวัดสุพรรณบุรี ได้แถลงรายละเอียดการติดโควิด -19